มวยใหญ่ๆครับ ปตทครับปล่อยน้ำหนักขึ้นมาสบายๆครับ
อ่าที่ว่าโดนจับเสร็จ
เป็นมวยจากนครสวรรค์ครับ
ก็มาบอก ผมก็ไปคุยกับตำรวจตำรวจบอกว่าให้เราตังค์บอกว่า
ส่วนแสนเก่งจอนพรัตน์ครับมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีปีนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วครับ
เขาบอกแต่ตอนนี้ไม่มี
เก๋ากึกครับผ่านมวยดีๆมาหลายคนครับแต่ตอนนี้หายไปนาน ไฟล่าสุดนี่ก็เป็นการ แพ้เทคนิคอลน็อกเอาท์ครับกับทางด้านของแสนสถานสอสุรเดชครับ วันนี้นี่ช่วงเช้าครับปตทเนี่ยมา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสอง ครับในการสอบ ทางจริงก็ได้ตามพิกัดครับหนึ่งร้อยสี่สิบส่วน แสนเก่งครับมุมน้ำเงินวันนี้ช่วงเช้ามา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดแปด ในการสอบครับจะเกินอยู่แค่เพียง ศูนย์จุดแปด ปอนด์เท่านั้น เรทเปิดเนี่ยให้ปตทครับ ได้เปรียบ สิบเอ็ด แปด เพราะว่า หนุ่มกว่าสดกว่าต่อยประจำครับ ส่วนแสนเก่งนี่มวยเก๋าเลยครับ อาวุธหนักอาวุธแรง วันนี้ต้องดูครับว่าสดหรือเก๋าครับใครจะมา แสนเก่งจอนพรัตน์ตอนนี้ย้ายมาซ้อม อยู่ที่ค่ายเพชรสุภาพันธ์นะครับของเสียบู้เมืองเพชรครับ นี่ครับปากกางเกงว่าเสียบู้เลย ซ้อมอยู่กับพวกฟ้ามงคลสจแดนระยองพวกนั้นแหละครับ ดูยกแรกกันเลยครับ ดูกันตั้งแต่หัววันครับ เรทเปิดเนี่ยให้ปตทมุมแดงได้เปรียบ สิบเอ็ด แปด ครับ แสนเก่งครับมุมน้ำเงินครับ พยายามต่อยหมัดครับปตทแสนเก่งหัวซ้ายคืน ดูครับเชิงมวยของแสนเก่งจอนพรัตน์ มีซ้ายดักตลอดครับปตทก็เดินหาโดนตัดขาไปทีนึงครับเตะเจาะยาง ยังไม่ทำอะไรกันมากครับยกแรกครับเพราะว่าคู่นี้นี่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนแหมโดน ลูกคมซะหน่อยแสนเก่ง เตะเด็กซะหน่อยครับ จังหวะนี้เสียหลักไปแต่ยังไม่ล้มครับปตทเซไปพิงเชือกไว้ทัน ขยับหาครับปตท สูงกว่านะครับ สูงกว่าใหญ่หน่อยแต่ว่าแสนเก่งนี่หนาครับ เข้าในพยายามเสียบกระโดนแสนเก่งเตะขาไปอีกที ขยับหาครับปตทแย่หมัดมาโดนเตะอีกปตทเพชรรุ่งเรืองนี่ก็ซ้อมอยู่ที่แถวพัทยาเลยครับค่ายมวยเพชรรุ่งเรือง ก็น่าจะเป็นมวยที่ตัวใหญ่ที่สุดในค่ายเลยครับ เพราะว่าค่ายเพชรรุ่งเรืองนี่มีแต่เด็กๆถือว่าเป็นค่ายมวยที่ดาวรุ่งเลยครับแถบชลบุรีครับ ดาวรุ่งเพียบครับ มีศอกแถมไปหมดยกที่หนึ่งครับ เซียนมวยก็ยังไม่ขยับเขยื้อนครับ แสนเก่งนี่เก๋าครับส่วนปตทนี่ก็สดหนุ่มขึ้นมาเลยครับ ดูยกที่สอง พยายามแย่หมัดปตทแน่เตะทักทายแสนเก่งแกบอกไม่มีอะไร เดินเข้าหาตลอดครับหนุ่มกว่าครับปตทต้องเดินแม่โดนหมัดแย่เข้าไป พยายามจะเข่าคืนไปก่อน แสนเก่งนี่อาวุธจุกจิกเยอะ ถีบนำนี่หมัดนำครับแม่แขนก็ยาวจริงๆครับปตทก็เหวี่ยงคืนเลย มาซ้ายครับแย่จิ้มหน้าจิ้มตาเข้ามาปตท ต้องเดินแล้วครับเดินแม่เดินต้องโดนหมัดอีก กลับมาภาคนี้ต้องดูครับว่าแสนเก่งจะเป็นยังไงแม่โดนศอก ล็อกในแล้วครับปตท เด้งตีสะบัดทีเดียวหลุดครับแสนเก่ง ถีบซ้าย ถีบขวาคืนมีหมัดโอ้ยหมัดสาวเป็นชุดโดนแลกเลยครับแลกเลยครับแสนเก่งต่อยซ้ายต่อยขวาเอ้า เอ้าเอาโดนโดนหลายหมัดเลยครับสามสี่หมัดหมัดซ้ายหมัดขวา แต่ยังหนักไม่พอครับแสนเก่งรีบปตทรีบคว้าคอก่อนเลยครับ เกือบไปครับเป็นรอยหน้ารอยตาไม่ได้ครับ เจอกับมวยรุ่นพี่แบบนี้ เก๋าอยู่แล้วด้วยครับ แสนเก่งเห็นช่องเลยครับสามนี่ครับสามศอก จับตีเข่าครับปตท แสนเก่งเร่งเครื่องครับต้องเผด็จศึกเท่านั้น แหมหน้าตาบูบี้เหมือนกันครับปตทโดนไปเยอะครับหมัด เดินหน้าชนแล้วมีบวกศอก เหวี่ยงหมัดหลุดไปปตทเอาคืนเหมือนกันครับต่อยแล้วขวาเลยครับตี เด้งนะตีซ้าย แหมได้ทักทายด้วยเข่าเลยครับ แสนเก่งครับแม่ โดนโดนศอกไปอีกปตทเดินโดนเตะขึ้นเตะซ้ายปตทเดินจับแล้วยังไง จับแล้วตีเข่า ถือว่าสูสีแล้วครับสถานการณ์แบบนี้โอ้โหบวกด้วยครับ โอ้โหเสียว ก่อนหมดยกที่สอง เอาแล้วครับ มีหมัดมีศอกให้เห็นกัน สมราคาคู่เอกเลยครับ ตัวใหญ่ๆอาวุธหนักๆแบบนี้ ใครจะอยู่ใครจะไปต้องดูครับ สำหรับปตทเพชรรุ่งเรืองกับแสนเก่ง จ.นพรัตน์ครับ ผ่านไปสองยก ยกที่สามปตทเดินมาแสนเก่งพยายามบวกศอกปตทจับใน ขยับ แสนเก่งเป็นยังไงครับทำไมดูช้าๆไป มีเลือดออกทิพๆบริเวณหน้าผากโดนจับมีหมัดด้วย ต่อยหมัดปตทจับแล้วตีเข่า เด้งตี แสนเก่งดันดันมาดันมาสุดมุมแล้วปตทครับ เริ่มจะ จับจุดได้ครับ จับมาโดนหมัดแรกจับได้เสียบ โอ้ยยังไงออกไม่เป็นอะไรครับเสียหลักเฉยๆ หงายลงมาลุกขึ้นมาได้ พยายามเดินเข้ามาตีเข่าขวา ขวาคอได้ครับปตทเสียบเข่าซ้ายแล้วคาไว้ ได้เปรียบอยู่เยอะครับปตทตอนนี้ประมาณ สองหนึ่ง เดินหน้าครับเดินหน้าเสียบขวา เริ่มจะทำฝ่ายเดียวแล้วครับปตทเสียบซ้าย แสนเก่งตีคืนเหมือนกันปตทก็เด้ง ตีซ้าย กระตุกมาคล้องแล้วตีเสียบ ตีขวา จับได้แล้วพยายามสะบัดศอกแสนเก่งตีขวา ค้ำไว้ปตทเสียบขวาอีก เข้ามาพยายามเดินเข้าหาปตทเร่งเครื่องเลยครับแสนเก่ง หายไปนานครับ เครื่องจะหมดหรือเปล่าโดนเสียบเข่าอีก พยายามคาไว้ก่อนค้ำไว้ก่อนปตทลากมาตี ตีแล้วมีสะดุ้งครับแสนเก่งตี สวนเหมือนกันโดนโอ้ยไม่ไหวแล้วครับเสียบซ้ายไหวหรือเปล่าสองแล้วสามโอ้โหกรรมการนับแค่สามไม่รอดครับสำหรับแสนเก่ง โอ้โหดุจริงๆครับดูภาพช้าครับตีขวาดอกนี้แล้วนี่ครับแสนเก่งพยายามสวนด้วยเข่าซ้ายแต่น้ำหนักน้อยแล้วโดนล็อกอยู่ตีซ้ายร่วงลงไปเลยครับ คุกเข่ายอมเลยครับกรรมการนับเพียงสามเท่านั้น ปรากฏว่าก็ทำให้ปตทเพชรรุ่งเรืองครับเอาชนะน็อกแสนเก่ง จ.นพรัตน์ไปในยกที่สามเท่านั้นครับ ดุเดือดครับสำหรับ คู่เอกนำรายการนะครับศึกชูเจริญมวยไทยวันนี้ ก็ครบถ้วนนะครับวันนี้จัดมาให้ครับ